สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับทารุลามกนะครับ ก็มาต่อกันเลยกับตัว Centurion นะ ตัว ดี แอล ซี ของ For Honor นะครับ ตัวที่สองต่อจาก Ninja เลยนะครับ เป็นสาย Hybrid นะ ความยากระดับ Hard นะครับ เป็น Melee Specialist แล้วก็ Mix Up Intensive Mix Up Intensive ก็คือเป็นตัวผสมผสานหลากหลายวิธีนะ ถนัดระยะประชิดนะครับ มาดูวิดีโอกันก่อนเลยนะครับ ก็ Basic Attack นะ สามารถที่จะใช้มือซ้ายเนี่ยทำให้ stamina ของศัตรูหมดนะครับ เนี่ยเวลาต่อยเตยอะไรเงี้ย stamina เขาจะหมด แล้วก็แบบดูแบบ <laughs> ดูเป็นสปาร์ตันมากๆ มี combo นะสามอันนะครับ อันนี้เราดูเป็นตัวอย่างก่อน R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  สอง นะ แล้วก็ อาร์ สอง อาร์ สอง แล้วก็ Zone Attack Zone Attack ปกติเนาะไม่ได้แบบอะไรมาก ไม่ค่อยแบบ น่าจะเป็นไม่ใช่สายแบบ Zone Attack อะสายดวลมากกว่า เวลาวิ่งตามกด อาร์ สอง จะ jump attack โอ้โห แรงไหมนินจาหมดไปหลอดหนึ่งนี่แรงไหมชิโนบิโอ้โห X แล้วก็ อาร์ สอง ก็ jump attack ได้อีก นี่มัน Peacekeeper ในร่างไฮบริดนี่นะหรือคลิกก็ได้ นี่มันเป็นสายไฮบริดโดยแท้จริงๆ โอ้โห คลิกก็ตามเข้าไปแทงได้อีกนะ Charge Heavy Attack Charge Attack ได้ด้วยเวลา chain และ อาร์ สอง ค้างไว้ Imperial Might ต่อได้อีก ปากปากปากโอ้โอ้โห ฟันฟันฟันแล้วชาร์จแทงเข้าไปนี่กระอักเหมือนกันนะ อาร์ สอง ถ้าเกิด อาร์ สอง แล้วตบได้ด้วยอ่ะ ใช้มือตบอ่ะ เปลี่ยนมือได้ด้วยอาวุธถือสองมือได้ หรือ charge jab ก็ได้ ต่อยที่คว่ำเลยอ่ะ ต่อยคว่ำอ่ะ ถ้าโจมตี อาร์ หนึ่ง โดนสามารถ Quick Throw ได้เลย โอ้โห ถ้าตัวล้มแล้วทิ่มตามไปนี่ยังแรงอ่ะ โอ้โห เป็นแบบสายบู๊อ่ะ บู๊จริงๆ มาดูแบบ advanced กันบ้างนะครับ ก็ Guard Break Guard Break ให้อะไรนะ อาร์ หนึ่ง เหรอ เอาใหม่ดิ Guard Break คืออะไร Guard Break มันเหมือนเมื่อกี้มันกันได้สามทางเลยเนาะ ถ้ากันได้สามทางปุ๊บ ถ้ากด อาร์ หนึ่ง แล้วก็ Lion Pounce ต่อได้เลย อืม ปึ๊ก แล้วก็ Lion Pounce ต่อ ปึ๊ก ถ้าต่อยโดนกด อาร์ หนึ่ง จะฟันโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป๊าบ ต่อย ปึ๊บ แล้วก็ chain ต่อได้เรื่อยๆ เหมือนแบบสาย Knight อะ สาย Knight แบบจะ chain ได้เรื่อยๆ parry counter parry ได้ปุ๊บกดสี่เหลี่ยม พอเตะปุ๊บ ต่อได้เลย อาร์ สอง โอ้โห แรงแท้ มาลองกับบอทดูก่อน ไม่ใช่ ไม่ใช่ How to play ถูกแล้ว Centurion ครับ เวลาโทรแล้วสี่เหลี่ยม โทรปุ๊บ เตะตามได้ โอ้โห Imperial Might Unblockable Attack ด้วยนะ ถ้า combo แล้วจบด้วย อาร์ สองครั้งไว้เนี่ย อย่างเช่น Lion Paw Lion Claw อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อาร์ สองครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม อ้าว หนึ่ง สอง สาม อ้าว ไม่เห็นได้เลย หนึ่ง สอง นะ มันจบสามไม่ได้ ต้องสองที หรือ อาร์ สอง อาร์ สอง อืม โอเค Lion Paw Eagle Talon ต่อยมันล้มยังไงอะ อาร์ หนึ่งแล้วสี่เหลี่ยมป่ะ อาร์ สองแล้วสี่เหลี่ยมป่ะ อืม Charge Attack ก็คือไอ้แทงนั้นป่ะ Charge Attack Lion Claw ทำไปแล้วเมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม Lion Fang อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง มันไม่ใช่แค่แบบกระแทกไง เหมือนแวนการ์ดอ่ะ อันนี้แบบแทงเลยอ่ะ Lion Bite combo อย่างนี้ก็ได้ หรือจะแบบ R ข้างบนแล้วก็ Incontinent หมดจริงๆ Not in การหมด อาร์ สอง วิ่ง อืม Eagle Fury Ultimate คือตามได้แล้วก็มันมีแบบ เนี่ย มีอมตะแบบดึง เนี่ย ตัวกระพริบไม่สตันด้วย Legend Kick เตะไปข้างหน้าแล้วเตะ Legend Kick นี่มัน combo ต่อได้ไหม ไม่ได้ฮะ อ๋อ ต้องงี้ อืม เอ่อ Legend Kick ไปแล้ว อาร์ สอง และ Jab โอเค อาร์ สอง เหรอ ต้อง อาร์ สอง ถ้าเปลี่ยนได้ไหม ขวาและบน ขวา ขวาและบน ขวา ไม่ได้อะ ขวา ขวา อาร์ หนึ่ง อ๋อ มันกันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทิศทาง จะซ้ายขวาบนล่าง ถ้าบล็อกได้ก็ตามได้ กัน กันไม่ได้ แถมมันลด stamina อีก charge jab อันนี้เหมือน โอ้โห นี่ล้มเลยนะ เอาใหม่ ต่อด้วย เนี่ย ต่อได้ ต่อได้ เดี๋ยวลองดูว่าถ้า อาร์ สอง จะได้ไหม ก็เป็น อาร์ สองธรรมดาก็ได้ไม่ต้องกดกระโดด Hit Jab combo อาร์ สอง hit แล้ว jab อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง hit jab อาร์ สอง hit ไม่มีอะไร อาร์ หนึ่ง แล้วสี่เหลี่ยม Quick Throw Lion Roar สี่เหลี่ยมแล้ว อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง คืออะไรอ่ะ สี่เหลี่ยม โอ้โห ทำไม ถ้ารัวๆได้ไหม ลองจับแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้ว อาร์ หนึ่ง รัวๆ ไม่ได้เห็นไหมต้องมีจังหวะจับเหมือนกันอีกนะ สี่เหลี่ยมก็ต้องตามจังหวะ หนึ่ง จับก็ต้องกดเลย หนึ่งสองสามแน่ได้ หนึ่งสองสามโอ้โห แทงแล้วแทงอีกแทงแล้วแทงอีกแฮร์รี่ Counter สี่เหลี่ยม ก็ มา ลอง กับบอทเลเวลสามกันเลย ไหวไหม ก็ ก็โอเคนะตัวนี้ดูแบบ โหดดี ดูแบบตุ้ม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 แบบสำหรับคนที่แบบบ้าพาวอ่ะ นะก็แบบฟันแทงฟันแทงเงี้ย มันกันไม่ทัน ไม่ใช่ใส่โล่นะ จะแบบการเปลี่ยนไออาวุธอะมันจะเปลี่ยนช้า งั้นสายนี้ยากอยู่เหมือนกันไม่ง่ายนะ เนี่ยจับช้าอยู่ ไม่เป็นน่ะ ยังไงอะ Knockback Imperial Power อะไรไม่ได้ใช้เลย บวกไงเนี่ย ไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่สายเราก็ ไม่ได้อ่ะ เล่นไงเนี่ย ไม่ไหวจริง ผิวก็ไม่ได้ เปลี่ยนทิศทางตามไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่สายแบบ เป็น specialist melee specialist นี่ต้องต้องยังไง เล่นยังไง ถึงจะโหด เล่นยังไงถึงจะโหดเนี่ย ไม่ได้ด้วย คือแบบ ถ้าชาร์จเนี่ยมันรู้ ต้องต่อยเหรอ ต้องต่อย ลองใช้ต่อยดู ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ดีอ่ะ เจอไฮบริดสายนี้ บล็อกยังไง การ์ดเบรกดีกว่า การ์ดเบรกกดอะไร สามเหลี่ยม อ่าลงไป Guard Break กดอะไร ที่มันทำ guard break อืม Parry Counter Lion Roar Quick Throw นึกไม่ออกเลยว่าจะเล่นยังไง เล่นยากเหมือนกันนะสมกับที่เป็น hard นะครับ ไม่ได้อะ ยาก ต้องอาจจะต้องฝึกเพิ่มนะ ไม่รู้แบบ ต้องงี้เหรอ ไม่รอดเราไม่รอด โอ้โห ไม่ไหว ต้องต่อยอย่างงี้ต้องต่อย อื้อหือ มันผิวกว่าเราอ่ะ มันผิวกว่าเรา ไม่รู้จะเล่นมันยังไง ผิวไม่ได้ อือหือ เกมพลิกเลยอย่างงี้เกมพลิกเลยเกมพลิกเลยโอ้โหจะฆ่ามันได้ มันล้มแล้วมันลุกขึ้นเร็ว มันเร็วกว่า นี่ อาร์ หนึ่ง นี่ยังช้ากว่าเลย นี้เสร็จพวก Assassin ง่ายอยู่ก็ไม่ได้ง่ายนะสำหรับตัวใหม่ก็ไม่ได้แบบว่าโกงขนาดนั้น สเต็ปข้างตบได้ด้วยนี่ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูสเต็ปข้างแล้วไปตบ มันแทงได้ไหม อือหือมัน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  specialist กว่า ไม่ได้อะ สู้ยากอะ ไม่ค่อยไหว โหมันไวกว่า คือมันลักษณะมันจะเรียกมันจะช้ากว่าแล้วก็ จะแบบ อืม มันมันแบบคล่องกว่าเราอะเราจะแบบ ช้ากว่านิดนึงจังหวะมันจะแบบไม่ค่อยได้ step ละ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง มันก็พอได้นะแต่มันไม่ ไม่ค่อยไหวต้องแบบ ดีต้องงี้ เอออย่างนี้เลย โอ้ โดดเสีย ล้มเสียเลย ไม่ไหวมันคล่องกว่า มาอีกรอบหนึ่งพอละ อือหือ โอ้ ก็ <laughs> นะครับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะแต่ว่าก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะ โหดนะสามารถที่จะแบบ chain attack ได้อย่างต่อเนื่องนะครับถ้าใช้เป็นนะ ก็เดี๋ยว เพื่อนๆแนะนำกันได้มาแล้วกันถ้าเกิดคนไหนที่เซียน Centurion นะแต่ผมแบบลองแล้วมันอาจจะแบบไม่ใช่สไตล์ผมอะ สไตล์ผมอาจจะต้องพิ้วๆหน่อยนะครับผมยังไงก็ฝากรบกวนไลค์แล้วก็ Subscribe กันสำหรับคนที่เพิ่งมาดูนะครับส่วนมีคำติชมแนะนำยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับผมวันนี้ผมทรุมกก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ